สวัสดีครับ มาพบกับซ่องพี่ เคทีไลน์เรนเจอร์ทีวีเด้อครับ บันนี่ครับ บันนี่ เสียงจะแปลกๆหน่อยเด้อครับ บันนี่อัน พี่จะมาสอนวิธีการเติมเกม ตอนนี้เอ่อจะจะเติมบัตรเข้าก่อนเนาะ เอ่อเติมบัตรอัน Unitel เนาะเป็น Unitel อันเป็นอัน เป็นบัตรลาวเนาะ เป็นอันเป็นเบอร์อัน Unitel เนาะ จะเติมให้เบิ่งเด้อ ก็กดล็อกจันหนึ่งสองหนึ่งเนาะ แล้วก็ล็อกจันอีกเนาะ แล้วก็กดอัน ตัวเลขใส่เนาะ เลขละ เลขอันเลขบัตรใส่เนาะ แล้วก็กดสี่เหลี่ยม ทับใส่เนาะแล้วก็อันกดเติมใส่อัน Unitel เนาะ ซิมสองเนาะ ก็เข้าไปที่เฮียบห้อยแล้วเนาะ เข้าไปไปสิบพัน เฮียบห้อยแล้วเนาะ แล้วเราจะจะเติม บัตรตัวที่สองเนาะ แล้วก็กด กดกดสี่เหลี่ยมทับเนาะ แล้วก็กดโทรออกเนาะ ตอนนี้เราก็มีเงินอัน สองหมื่นแล้วเนาะ สองหมื่นแล้วเนาะ เราก็มีเงินสองหมื่นแล้วเนาะ ตอนนี้เงินเข้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วสองหมื่นเนาะ บัดนี้เราจะ เข้าไปตัว ไปเติมเกมกันเนาะ เอ่อ ก่อนจะเข้าเติมเกมเนาะ เอ่อ เราจะขอเข้าไปอ่า แป๊บหนึ่งเด้อเราขอตัดคลิปตัวนี้ตอนตัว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 นี้ออกเนาะแป๊บหนึ่งเด้อ โอเค เรามาต่อกันเลยเนาะ อันเมื่อกี้นี่เข้าไปอัน อ้ายเข้าไปอัน พี่เข้าไปอัน ไปกบคัดลอกอัน ไปกบคัดลอกเอาอัน นี่อย่างปะเออ ไอ ดี เกมเนาะ ไอ ดี เกมโมบายเนาะ เออ เดี๋ยว เข้าไปเออ เข้าไปโคมเนาะ โคมอยู่ใส่ปะ เออ นี่จะละ กดเข้าไปโคมเนาะ แล้วก็อัน ให้น้องๆอัน ให้น้องๆอัน เอาเดี๋ยว ส่งมาบ่อยมากเลยอ่ะ ให้น้องๆอัน พิมพ์เป็นภาษาลาวเนาะ พิมพ์เป็นภาษาลาว พิมพ์ตามเลยเด้อ พิมพ์ตามเลย เติมเกมเด้อ เติมเกม โอเค แล้วก็กดอันเข้าไปเลยเนาะ อ่า มันจะมาเข้าหน้านี้เลยเนาะ อ่า ให้อันกด ตัวภาษาลาวเด้อ ภาษาลาวล้านบนเด้อ เออ ตัวที่หนึ่งเลยเด้อ ให้กดเข้าไปเนาะ ปั๊บ นี่เนาะ มันจะเข้ามาแล้วเนาะ มัน มันจะเข้ามาหน้านี้แล้วเนาะ เอ่อ ให้น้องๆลงมา เลื่อนมาล่างๆเนาะ แล้วกดอันจำนวนที่เราต้องการจะเติมใส่ ต้องการจะเติมเกมใส่เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อ กด Unitel เนาะ เอ้ย ไม่ใช่นี่ เอ่อ ขอเลื่อนกลับเนาะ เออ เมื่อกี้มันเป็นพีพายเนาะ เอ่อ กดเข้าไปอีกครั้งเนาะ เฮาบ่ได้เติมพีพายเด้อ เฮาบ่ได้เติมพีพายเด้อ เอ่อ เข้าตัวไหนดีวะ เออ กดตัวนี้เนาะ กดตัวนี้เด้อ กดตัวนั่นเด้อ ขึ้นเด้อ เออ เห็นไหม เห็นบ่ เห็นบ่ เออ ตอนนี้อัน อยู่ พังอันแอปของลาวเนาะ แอปของสปปลาวเนาะ เออ มันมีโปรโมชั่นใหม่เนาะ ถ้าไฟ ถ้าไฟนี่นะ มันมีโปรโมชั่นใหม่เนาะ นี่นี่ ถ้าอันลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้า ถ้าไฟเติมเกม เข้าเกม ได้ถึงอันแสน แสนสี่สิบพันกีบเนาะ แสนสี่สิบ แสนสี่สิบพันกีบเนาะ ก็จะได้มีรุ่นฮับราง รางวัลเนาะ ก็คือ ลา ลาต้าถึง สิบสองพันกิกเนาะ โอ้โห สิบสองพันกิกเลยนะ แล้วก็สามารถอยู่ได้อันหนึ่งเดือนเนาะ เออ ເຮົາຈະເຕີມເຂົ້າໃສ່ໂມບາຍເນາະ ເມື່ອກີ້ນີ້ອັນມັນມັນຢູ່ໜ້າ <laughs> ຟຣີຟາຍເນາະ ຈະເຕີມເຂົ້າໃສ່ໂມບາຍເນາະ ໂອເຄ ก่อนอื่นเนาะ เอ่อ อันอ้ายจะเติมเข้าอัน ตัวนี้เนาะ ตัวราราราคาตัวนี้เนาะอ้ายจะเติมเข้าราคาตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันมีแต่อันสองหมื่นเนาะ จะเติมเข้าเอ่อหมื่นสี่เนาะ เออโอเคเขาจะเติมใส่หมื่นสี่เนาะ แล้วก็อันใส่ ยู ไอ ดี เนาะ ยู ไอ ดี ของตนเองเนาะ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวขอตัดออกแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง มันกอบไลบอแบบหนึ่งแล้วเราจะตัดตัวนี้ออกเนาะ มันเป็นของทางนี้เนาะ โอเคเราจะขอตัดตัวนี้ออกเนาะ โอเค แล้วเราก็จะวางตรงวางใส่ตัวนี้เนาะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นอัน ยู ไอ ดี อันเกม Mobile Legends ของเฮาเนาะ ตัวที่เป็นอัดวงเล็บมันมันจะเป็นตัดต่างหากเนาะ เออ เป็นของมันก็อันเป็น ยู ไอ ดี ของ Mobile Legends นั่นแหละเนาะ โอเค จากนั้นแล้วก็เฮามากดตัวนี้เนาะ เออเฮาจะกดเติมตัวนี้เนาะ โอเคเฮาจะกดเติมกดเติมตัวนี้เนาะ จากนั้นเฮาก็อันเลื่อนลงมาเนาะ กดคำว่าเออเฮามีเงินอยู่อัน เบอร์ของ Unitel ละลาวเนาะ เป็นของสปปลาวเนาะ แล้วเฮาก็อัน ก่อนจะกดสั่งซื้อเนาะนี่ ตัวนี้จะเป็น Gmail ของเฮาเนาะ ให้กดยืนยัน เอส เอส เนาะ แล้วก็อ่าใส่เบอร์โทรเนาะกรอกเบอร์โทรเข้าไป เป็นเบอร์โทรของเฮาเองเป็นเบอร์โทรของอันของเฮานี่แหละของ Unitel นี่แหละ เออ กดเข้าไปเนาะ เนาะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ของ จะเป็นจะเป็นเบอร์ของอ้ายเนาะ หรือว่าของพี่นั่นเองเนาะ โอเค จากนั้นเราก็เอ่อกดสั่งซื้อเลยเนาะ มึง มันครบแล้วบ่นี่ ยู ไอ ดี ก็ใส่เลยนะ ยู ไอ ดี ก็ใส่แล้วเนาะ นี่อ้าวจะส่งมาทำไมเพื่อ ยู ไอ ดี ก็ใส่แล้วนะ แล้วก็กดตรงนี้กดจะเติมหมื่นสี่นะหมื่นสี่หมื่นสี่พันนะ โอเคมือจะเติมใส่เขาหมื่นสี่พันเนาะ แล้วก็นี่ อย่าลืมกรอก Gmail ของน้องๆด้วยนะ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะครับ โอเค แล้วเราก็อันมามามาเติมเกมกันเลยเนาะ แล้วก็กดสั่งซื้อเนาะปึ๊บ มันกำลังทำการสั่งซื้อให้เนาะ แล้วก็อัน กดสั่งซื้อเนาะ เออนี่นี่เห็นไหม เห็น ยู ไอ ดี ของ พี่ไหม พี่แสงนะ โอเค ก็ทำถึกแล้วนะ ก็โลนถึกแล้ว มันมันมันจะเข้าไปในตัวเกมเลยนะ เพชรนะครับผม โอเค เฮา กดยืนยันเพื่อเติมเกมเลยเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อได้เป็นภาษาไทยได้เป็นภาษาลาวเนาะ เดี๋ยวอันน้องๆจะงงเนาะ โอเค กดเลยเนาะ กดสั่งซื้อเลย มันจะเอ่อ เบอร์โทรศัพท์มือถือของท่าน โอเค อ่าสิบสี่พันเนาะ กดมือถือโทรศัพท์มือถือของท่านเนาะ เออก็กดอัน โอเค แล้วก็เราก็กด จือกดตรงนี้นะ กดจ้ำตรงนี้มาจื้อค่อยเด้อ แล้วก็เอ่อกดต่อเนาะ กดดำเนินการต่อเนาะ จื้อให้ดีๆเด้อน้องๆเด้อ ถ้าอันจำบ่ได้ก็อย่าอย่าลืมเด้อ กดสืบต่อเนาะ ปึ๊บ เขาจะส่งรหัส โอ พี เอ็น มาให้เนาะ รหัสก็คือ สเอ่อ รหัสก็คือ เอ่อ สามหกเจ็ด เก้าแปดสามเนาะ สาม หก เจ็ด เก้า แปด สามนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการ ตอนนี้เราก็ทำการซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเลขบิลนะ นี่นะ เห็นไหม เราเอ่อเราทำการชำระเงินสำเร็จแล้วนะครับ เราทำการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พี่น้องฟังสปปลาวและฟังไทยเนาะ นี่คือ นี่คือวิธีการเติมเกมของ ฝั่งสปปลาวนะ ก็คือเบอร์ของ Unitel เป็นเบอร์ของสปปลาวเนาะ ก็ ทำการคัดคัดลอกเลยนะ คัดลอกตัวนี้นะ คัดลอกเสร็จแล้วนะ แล้วก็ กลับคืนนะครับ กลับคืนนะ นะเจ้ากลับคืนนะเจ้านะ กลับคืนนะ นี่เห็นไหม ก็เรียบร้อยนะ มันขีดว่าแซมนะ จะแซมไปอะไรอะไร แล้วก็มันบอกว่าแท็กนะ แท็ก แท็กโมบายลีเจนไล่หกสิบไล่เออหกสิบเพชรนะครับ แล้วก็ได้โบนัสเป็นเจ็ดโบนัสได้เป็นเจ็ดเพชรนะ แล้วก็ นี่ ไอ ดี การสั่งซื้อนะครับผม นี่จะเป็น ไอ ดี ของอันของของอ้ายเนาะ จะเป็น ไอ ดี ของอ้ายเนาะ ตัวนี้คำคำศัพท์เนาะ ด้านด้านล่างจะเป็นคำคำศัพท์เนาะ ตัวนี้จะเป็น ยู ไอ ดี การสั่งซื้อเนาะ เอ่อ ตัวด้านล่างอัน เขาเขาบอกว่านี่ อ๋อ มันเติมเข้าให้อัตโนมัติเลยเนาะ แค่เฮาอันใส่อัน ยู ไอ ดี ของเฮาลงไปเนาะ ยู ไอ ดี ของเฮาลงไป แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ใส่ Gmail ของเฮา แล้วมันก็จะส่งรหัสมาให้เนาะ หลังจากนั้น มันก็มันจะส่งรหัส โอ พี อะไรอย่างรหัสอย่างก็จำบ่ค่อยได้เนาะ ก็น้องๆก็อย่าลืมดูแต่ต้นจนจบนะ เพื่อจะได้เข้าใจเนาะ เพื่อจะได้เข้าใจเด้อฟังให้ดีๆเด้อภาษาไทยกับภาษาลาวมันปนกันเนาะ ต้องขอโทษด้วยเนาะ ขอโทษขออภัยน้องๆด้วยเด้อ เข้าใจแล้วบ่หลังจากนั้นนะเนาะเหตุการณ์สั่งซื้ออื่นๆ โอ้โห แบบว่าอันเฮาสั่งซื้อเสร็จแล้วเนาะ กดตรงนี้ เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็ไปเข้าเกมกันเลย เฮาไปเข้าเกมกันเลยล่ะ เกม เข้าเกม เข้าเกมโมบายเนาะ เฮาจะซื้ออันสกินของเวนล่าเนาะ มันเข้าหรือยังเพชรนะครับ มันเข้าหรือยังเพชรนะครับผม เดี๋ยวเฮาจะเออเฮาจะรีเกมก่อนเลยแป๊บหนึ่งเด้อเคลียร์เกมออกนะ เฮาจะรีเกมก่อนนะครับเฮาจะขอรีเกมก่อนเด้อโอเค จากนั้นเราก็ เราก็ไปเข้าเกมอีกอีกครั้งนะ พี่น้องฟังลาวพี่น้องฟังลาวฟังไทย ฟังให้เข้าใจได้ ภาษาลาวกับภาษาไทยมันปนเดี่ยว โอ้ย เป็นตาหน่ายเลยเนาะ โอ้ย โอเค เดี๋ยว ภาษาลาวนี่มันจะอันเบ้ายากๆนิดนิดนิดหน่อยๆเนาะอ๋อมันเบ้ายากมากเลยเนาะ ภาษาลาว โอเค เราจะมาเรารีเกมเสร็จแล้วเนาะเรากำลังจะเข้าเกม Mobile Legends มามาเมืองกันว่าเพชรมันจะเข้าบ่เนาะเพราะว่ามันเติมเข้าไปไป ยู ไอ ดี เกมของเฮาเลยเนาะก๊อป ยู ไอ ดี เกมของเฮาเข้าไปด้านบนเนาะแล้วก็จะตรงอัดวงเล็บมันมันก็จะเป็นอันนั้นเนาะเดี๋ยวเขาจะจะบอกให้ชัดๆเด้อรอให้มันเข้าเกมไล่ก่อนเด้อวิธีเติมก็ง่ายๆเนาะเข้าใจง่ายๆเนาะมันเติมให้อัตโนมัติเลยเนาะอ่าเห็นเพชรบอเห็นเพชรบอเพชรเห็นเพชรบอแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อเพื่อนเด้อแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเล่นนำเลยอ่าโอเคเจ้าเห็นเพชรบอนั่นหกสิบเพชรเห็นเพชรบอนี่หกสิบหกสิบเพชรเนาะเข้าแล้วเนาะหกสิบเพชรเป็นโบนัสเจ็ดเพชรเนาะตอนนี้เขาก็ได้เพชรมาแล้วเนาะจากนั้นเขาก็ไปที่ห้างค้าเลยเพื่อซื้อเอิญสกินของเวลล่าเนาะโอกาสดีๆมันไม่ไล่มานะจะขอซื้อเด้อเด้อซื้อเด้อเด้อโอเคนี่อ๋อนี่ไงเป็นไม่น่าล่ะมันถึงลดราคาเนาะค่าใช้จ่ายนะนะครับเนาะเนาะเจ้าเนาะเออนี่มันจะเป็นเออเพชรสเก็ตลาวนะห้าร้อยเจ็ดสิบเก้านะอ๋ออ๋อเข้าใจแล้วที่มันตัดเออมันลดราคาก็เป็นแบบนี้นี่เองเนาะก็เพชรสเก็ตลาวมันลดราคาของเพชรด้านล่างซึ่งเป็นเพชรตัวจริงนะก็เหลือแค่ห้าห้าสิบเพชรนะโอ้โหจะไทยจะทนไหวก็ซื้อดิซื้อไปเลยเนาะโอเคเราก็ได้สกินมาแล้วนะครับผมโอเคจังหวะนี้สวยงามเรืองอลามมากเลยนะครับผมสวยมากเธอนี่ไล่สกินใหม่มาแล้วเด้อขอแคปจอเด้อโอเคก็ได้สกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนเพชรเหรออ๋ออ๋อโอ้โหนี่เราเติมเราเติมจำนวนนะครับผมนี่เราได้ตัวนี้มาหมุนเล่นๆนะครับโอเคเราไล่ตัวนี้มาหมุนเล่นๆเด้อครับเด้อเอาครับหมุนกันต่อเลย ไม่จะไม่ต่อนะ <laughs> ไม่ไหวนะ ไม่ไหว เหลือสิบเจ็ดเพชร จะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเด้อ กดไปที่ห้างค้าเลยครับผม เหลือสิบเจ็ดเพชรนะ นี่ อะอะไรเนี่ย อันนี้มันอะไร นี่มันกล่องอะไรเนี่ย ไม่สนใจนะคะ ไม่สนใจ ไม่สนใจนะครับเด้อ นี่นี่มันกล่องอะไรเนี่ย กล่องอะไร กล่องอะไร โอ้ย ไม่เล่นนะ ค่าทดลอง นี่ เหลือสิบเจ็ดเพชร เรามาซื้อตัวนี้เล่นๆแล้วครับเด้อ ซื้อเล่นๆนะ เหลือสิบเพชร อ้าว เหลือสิบเพชรจะเอาไปทำอะไร มันมีอะไรให้กดไหม เดี๋ยวเราไปหาก่อนเด้อ มันมีอะไรให้กดไหม เอานี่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  อะไร อ๋อ ต้องเสียเพชรเหรอ ต้องเสียเพชรเหรอ โอ้โห ไม่เอานะ ไม่เอาตัวนี้อะ เออ ซื้อตัวนี้ดีกว่าเนาะ โอเค เหลือสิบเจ็ดเพชรนะครับเลย กดจะได้เท่าไหร่ อ๋อ จะ จะได้พอยต์ยี่สิบ เหลือเจ็ดเพชร โอเค เหลือเจ็ดเพชรเด้อครับเด้อ โอเค เจ็ดเพชรจะไปทำอะไรดีเนาะครับ นี่ เหลือเจ็ดเพชรจะไปเอาทำอะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยว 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 นี่มันอัน นี่มันชิ้นส่วนอะไรไม่ ไม่รู้เด้อ อ๋อ เป็นแลกสกินเนาะ อ๋อ มัน สกินที่อยากได้ มันแลกถาวรได้หรือ โอเค มันแลกถาวรได้นะ โอเค จะเอาตัวไหนดี แลกถาวรได้ เอาสามสามแลกถาวรได้ เอาแปก เอาปาติกัสดีไหม จะเอา อาจะเอาตัวไหนดีเนาะ จะกดตัวไหนดี จะกดตัวไหนดี บ่ต้องตกใจเด้อภาษาลาวภาษาไทยทับกันนี่นะ มันจะได้สนุกสมันเนาะ เสีย มันจะได้มีน้ำเสียงหัวเราะเนาะ โอเค เออ นาตาเลีย เออ เอานาตาเลียเนาะ เอานาตาเลียเนาะ เอาบ่ เอาบ่ โอเค เอานาตาเลียเนาะ โอเค เอานาตาเลียนี่แหละ กดแลกไปเลย นี่ ก็ได้สกินนาตาเลียแล้วเนาะโอเค เรียบร้อยนะครับผม เหลือเจ็ดเพชรจะไปทำอะไรนะแดกลามราเบสมน อะไรเนี่ย อะไรเข้าไปตรงไหน อ๋อ เฮ้ยมีมีแค่สี่สิบอ่ะ มีแค่สี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีแค่สี่สิบจะทำอะไรได้เนี่ย มีมีเพชร มีเพชรหลอกซากุระมีแค่สี่สิบ <laughs> สุ่มได้แค่มีสี่สิบนะ นี่ด้านล่างมันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวกดตรงที่ฮีโร่ดูก่อนนะเสียงดวง เบสมน นี่ราศีราศี อ๋อได้ ต้องใช้สิบสี่เหรอ อ๋อใช้หนึ่งใช้ได้หนึ่งครั้งเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กดเลย ไม่ต้องรีรอละโอเค ให้กดเหรอ หมุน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  อ๋อไม่ได้เลยไม่ได้เหลือแค่หกนะ โอเค วิธีการนะเดี๋ยวเรา จะบอกให้คักๆเด้อ นี่ ยู ไอ ดี ที่เราแยกออกเด้อนี่ ตั้งแต่เลขหนึ่งหาเลขหกนะ นี่จะใส่ซ่องที่ไม่ได้ใส่อัดวงเล็บนะ ไม่ได้ใส่อัดวงเล็บนะส่วนซ่องที่ใส่อัดวงเล็บเด้อ มันก็จะใส่ตัวที่อัดวงเล็บนะ ยู ไอ ดี ต้อง ต้องใส่แบบนี้นะจำไว้นะก็ดูคลิปให้จบแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจ ก็อย่าอย่าลืมเข้าไปเมืองเด้อ ถ้ามึงบ่เข้าใจก็อย่าลืมเข้าไปเมืองเด้อ เข้าไปเมืองตั้งแต่ต้นจนจบให้มันเข้าใจเด้อเออ เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นน้ำเนาะถ้าใครอยากเล่นน้ำน้ำอ้ายเนาะให้ให้แอดมาที่ ยู ไอ ดี นี่เด้อ เดี๋ยวจะทิม ลิงก์ ยู ไอ ดี เอาไว้ให้เนาะ เอาไว้ให้ ใต้คลิปเด้อ สำหรับคลิปนี้อันอ้ายต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าเด้อ สอนเติมเกมด้วย ด้วยเบอร์ของ Unitel นะ บัตรเติม บัตรเติมเกมก็เป็นบัตรของ Unitel เนาะเติม เติมบัตรเข้า สองหมื่น เนาะเข้า เติมเข้าเข้าเบอร์ของ Unitel เนาะ จากนั้นก็ ทำการ ทำตามที่ที่อ้ายบอกหันเลยเด้อตามคลิปนั่นเลยเด้อ ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดีพี่น้องพังลาวสปปลาวแล้วพี่น้องพังไทยเด้อบ๊ายบายเด้อ